วิธีการส่ายข้าวนะครับพี่น้อง เบิ่งไว้เด้อลูกหลานเอ้ย วิธีการส่ายข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวแล้วเอามาส่ายเนาะ เพื่อไล่อายไล่หยังให้มันออก เมื่อนึ่งข้าวเหนียวได้แล้ว ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วเนาะ แล้วก็จะส่ายข้าวเหนียวครับ ปิดไฟ ปิดแก๊สเนาะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้ว เทลงที่กระด้ง กระด้งส่ายข้าว ถ้าเป็นสมัยก่อนเพิ่นจะเอาไม้เฮ็ด เขาเรียกว่ากระโบม กระโบมส่ายข้าว ซุมื้อนี้ก็ดัดแปลงเอาเนาะ สานกระด้ง สานไม้ไผ่มาแล้วก็ แบบนี้แหละ เพิ่นจะตัดไอ้ถุงกระสอบ พวกกระสอบน้ำตาลพวกหยังมาใส่นี่ ถุงปุ๋ยนั่นละ ใส่เนาะ ให้มันเป็นกระด้งส่ายข้าว เพื่อป้องกันบ่ให้มันติดไหม้ การส่ายข้าวนี่ก็เพื่อเป็นการไล่อายไล่หยังให้มันออกเนาะ ไล่ความชื้นความเมือก ไล่ความชื้นความเมียกที่ติดอยู่กับข้าวนี่ให้มันออกไป ข้าวเหนียวมันก็ได้จับโตกันดีจังซี่นะ ธรรมดามันจะมีไม้กันด้ามนะ ถ้าส่ายข้าว <laughs> อันนี้มันบ่มีเนาะ ก็ต้องใส่ทัพพีพลาสติกนี่แหละ ธรรมดาเราต้องใส่ไม้กันด้าม ส่ายข้าวไล่อายไล่หยังออกซี้ล่ะ รู้สึกว่ามันเบิดอายเบิดหยัง มันได้ที่แล้วเนาะ มันจับก้อนกันดีแล้ว เราก็เอาใส่กระติบข้าวไว้ ใส่กล่องไว้ จะอยู่ประมาณนี้แหละ เบิ่งไว้ ลูกหลานเบิ่งไว้เนาะ ไว้แต่เฮ็ดสู่เมียกิน <laughs> ผู้ใดได้เมียมาแล้ว หาเมียใส่นึ่งข้าว สิได้ฮู้ไว้ นี่ล่ะ เอาไว้นึ่งข้าว ส่ายข้าวสู่เมียกินนะ หล่าเอ้ย ลูกหลานจำไว้ เบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดเนี่ย นี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะ ก็ไว้เถอะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ละส่ำนี้ บ่ได้เว้าเล่นเด้เนี่ย เว้าอีหลีเด้เนี่ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ส่ายข้าวเป็นเมียก็ฮัก เชื่อพ่อใหญ่โลด เก็บไว้ล้างเสร็จเรียบร้อยแค่นี้แหละ